สวัสดีครับ พี่น้องชาวรวยด้วยเกษตรทุกท่าน วันนี้ทีมงานรวยด้วยเกษตรมีช่วงพิเศษมาอวดพี่น้องชาวรวยด้วยเกษตรทุกคน รายการรวยด้วยเกษตรเริ่มออกอากาศสู่สายตาประชาชนเมื่อปีพ.ศ. 2550 และได้ดำเนินการออกอากาศมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ รายการรวยด้วยเกษตรได้มุ่งนำเสนอสาระและประโยชน์ต่างๆ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้ถึงวิธีการตั้งรับกับปัญหาต่างๆ ในนาข้าว เช่น ข้าวดีด ข้าวเด้ง เพลี้ย หนอน โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี ทำให้ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจ และร่ำรวยกันทั่วหน้า วันนี้ทีมงานรวยด้วยเกษตรจึงได้รวบรวมผลงานทั้งขาเก่าและขาใหม่ ของพี่น้องเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการทำนา เรียกได้ว่าได้ข้าวกันเป็นกอบเป็นเกวียน มาให้ผู้ชมได้รับชมในชื่อช่วงที่ว่า 1 ไร่ 1 ตัน 120 วันกับรวยด้วยเกษตร และในเทปแรกนี้เราจะพาพี่น้องรวยด้วยเกษตรเดินทางไปที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเพื่อไปดูสรุปความเป็นมาเป็นไปของคุณสมหมายสิงหะหนึ่งในเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 1 ไร่ 1 ตัน 120 วันกับรวยด้วยเกษตรของเรา ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ หลังจากที่คุณสมหมายได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการกับเรา ทีมงานของเราก็ได้เริ่มเข้าไปดูแลกันตั้งแต่วันแรก นับตั้งแต่เริ่มย่อยฟาง ย่อยเมล็ดข้าวดีดที่ตกค้างอยู่ในนาข้าว และก็ได้เริ่มหว่านข้าว จากนั้นเริ่มดำเนินการตามกำหนดการของโครงการ1ไร่1ตันของเรา ที่จะดูแลนาข้าวในทุกๆช่วงอายุพันธุ์ของข้าว โดยผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมต่างๆของรวยด้วยเกษตร เรียกได้ว่าบำรุงกันทุกเมล็ดเลยทีเดียว หลังจากผ่านไปจนครบ 120 วัน ก็มาถึงวันสำคัญ วันที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือวันเกี่ยวข้าวนั่นเอง เราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าผลผลิตที่เรียกว่าได้กันเป็นกอบเป็นเกวียนมันเป็นยังไงไปชมกันครับ
กะว่าย่อยเที่ยวนี้คงจะ ยดได้ทั้งหมดนะ
อืม แต่มองแล้วไปแล้วมันแล้วภาพมันสวยมากเลยนะตามนี้ตามทุ่งเนี่ยนะ มองแล้วมันเหลืองอลามเม็ดใสเม็ดแดงดีนะสุกเสมอดีนะ
สวยมาก
เออ
ทีนี้ก็ต้องรวยเรานะ
นะปีนี้รวยแน่นะ
<laughs> ผมสมหมายสิงหะ ที่เข้าโครงการไว้กระรวยเพื่อเกษตรไว้70อะไรนะ70กว่าไร่ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์มาวันนี้ระหว่างใช้มาก็ระหว่างที่ยังไม่ถึงวันเกี่ยวนี่รู้สึกว่า ก็จัดว่าดีอ่ะ ดูแล้วพวกโรคภัยเชื้อราแตกกอดีอะไรดีหมดดินดีแล้ววันนี้เกี่ยวก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จอยู่ตอนนี้ได้40 กว่าเกวียนแล้ว ก็ภูมิใจ ค่าจ้าน่าจะเป็นร้อยนะ70 ไร่สัก100 เกวียนที่90 ตันนี่ถือว่า ภูมิใจนะ คนที่กำลังคิดว่าจะใช้ก็ผมขอการันตีเลยได้ว่ารวยเพื่อเกษตรถูกใจผมมากคนที่ยังคิดอยู่ก็ตัดสินใจได้เลยครับแล้วก็จะภูมิใจมากเลยว่าได้ข้าวเยอะๆข้าวดีก็หายไปในแปลง
ได้ฟังผลผลิตแล้วคำว่าเป็นกอบเป็นเกวียนมันดูน้อยไปนะครับถ้าเรียกว่าเป็นกอบล้นเกวียนดูจะเหมาะกว่านะครับเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ1ไร่1ตัน120 วันกับรวยด้วยเกษตรโทรมาเลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วเราจะไปตามติดชิดนาท่านแล้วก็พาท่านมาอวดโฉมนาสวยๆนางามๆที่ได้ผลผลิตกันเป็นกอบเป็นเกวียนครั้งหน้าจะเป็นนาแปลงไหนจังหวัดอะไรคอยติดตามครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยแบบภูมิใจนะงี้นะเราเห็นแล้วก็ภูมิใจด้วยเนี่ยนะ
เรียกว่าเขาดีจะลดไปได้ รอบนี้นะใช้เที่ยวแรกลดไปประมาณ 50-60% ได้
แต่รวงก็สวยนะมองแล้วรวงเข้าท่านะ เป็นไงแหมได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนี่ข้าวดีดบานเลยที่แปลงนี้
ก่อนที่เต็มมาหมดเกี่ยวได้ไม่เท่าไหร่เอง
เออ แหมพอรู้จักรวยด้วยเกษตรนะจะรวยสมชื่อเนี่ยสมัยเนี่ยเรา
แน่นอน